สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับมาเดี๋ยวรับตั๋วกาชากันนะครับตัวเกมก็แจกตามที่บอกปิดส้มลงฐานทัพ น่าจะช่วงเช้านะเพราะผมเข้าเกมมาประมาณ 10 โมงนิดๆนะครับไปปิดตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ยังไม่ได้ไปดูข้อมูลเลยนะเพราะว่าปกติเวลามีการปิดเซิร์ฟเนี่ยเราจะแอบเข้าไปดูว่ามันมีการอัปเดตเรื่องอะไรอยู่นะครับบางทีก็จะเห็นนะครับว่าเฮ้ยอัปเดตเรื่องนี้โดยตรงหรือเปล่าหรือว่าบางทีก็เป็นการแอบอัปเดตทั่วๆไปนะครับก็เดี๋ยวเราดูนะอย่างที่บอกครับว่าณตอนนี้มันเข้าสู่ซีซั่น8แบบเต็มตัวนะครับจนถึงปลายปีนะครับก็ในรอบของเดือนปกติก็น่าจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่ในปีนี้นะครับรอติดตามดูแล้วกันนะผมไม่รู้ว่ามันจะมาในช่วงเดือนไหนนะครับ ส่วนเดือนหน้ากรกฎาคมนะครับ Ranger ปกติ รอบ Ranger ปกติแล้วก็แสงมืดใหม่นะครับก็น่าจะมา1ตัวนะหลังๆเราเห็นแล้วนะครับว่าแสงมืดใหม่เนี่ยมันมา1ตัวแล้วมันก็จะมาในทุกรอบเดือนปกติไปหมดเลยทั้งปีนะอาจารย์ของปีนี้เนี่ยน่าจะเริ่มแปลกใหม่แล้วต่างจากปีที่แล้วตั้งแต่กลางปีเราก็จะเห็นนะครับว่าเฮ้ยแสงมืดใหม่เนี่ยมันเหลือแค่เดือนละ1ตัวนะครับแต่ว่ามันมาในทุกเดือนนะในทุกเดือนในรอบปกติถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการแบ่งช่วงเว้นช่วงนะครับเราจะมีแบบเดือนนึงสมมติแสงมืดใหม่มา2ตัวนะครับแล้วก็เว้นไป3เดือนแล้วมาใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับกระจายกระจายกันไปนะครับ ส่วนหอคอยมีคนถามเยอะหอคอยเนี่ยมันจะตกที่รอบกรกฎานะฉะนั้นเนี่ยหอคอยอัปเดตก็จะเป็นเดือนหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรม collabo นะครับก็จะมีทุกรอบ collabo นะ มีคนทวงรีวิวโรสเกตยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวเล่นๆนะไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมครับตะลุยดาวเคราะห์ collabo 6 ล้านครั้งอันนี้คือหมดแล้วนะไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่มโอกาสไม่น่าจะมีแต่ผมไปสอดส่องดูแล้วมีคนเปิดได้ ในจำนวนที่เฮ้ยน่าจะใช้ได้อยู่เหมือนกันฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมมาลองดูแค่ ID 3 นะเดี๋ยวมี ID อื่นเดี๋ยวรอเพิ่มโอกาสเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่มโอกาสคู่เทพมาอีกครับ มาอีกแน่นอนครับในช่วง โค้งสุดท้าย เมื่อกี้เหมือนจะเห็นใน ประกาศกิจกรรมไหมเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ ดูไม่ทันแล้วเมื่อกี้เหมือนจะเห็นแวบๆนะครับว่าเดี๋ยวมันจะมี มาอีกหรือเปล่านะครับ ในวันไหนมาอีกนะครับอาจจะเดี๋ยวรับก่อน อันนี้เป็นการเปิด ลองเสี่ยงดวงดูนะครับในช่วงเวลาที่ไม่ได้เพิ่มโอกาสID 3เดี๋ยวมาดูกันครับ เพราะว่า ID นี้มีรูเดียสครับแล้วก็ชางเอลลี่นะตู้เนี้ยมีคนถามเยอะมากนะคือถ้าอยากจะเสี่ยงเปิด ไม่ว่าการเอาจริงนะครับเพราะว่าเอลลี่อย่างที่บอกไป combo ได้เอาเผื่อคนมีตัวรูเดียสเอลิสนะครับหรือว่ามีโยมีเรนนะครับ ส่วนตัวบินมันเป็นทางเลือกนะซึ่งเราบอกแล้วว่าถ้าเราอยู่ในลีกที่ไม่ได้สูงมากนัก หรือว่าลีกสูงแต่ว่าศัตรูไม่มีตัวการบินมันก็เป็นทางเลือกที่เราอาจจะไปแบบลุ้นเอาก็ได้นะไปตีเขานะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาเปิดตู้นี้นะครับ โอเค เดือนนี้ยังไม่ได้เลยนะครับในส่วนของ ID 3มาผมเปิดหมดนะเพราะว่าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรอันนี้มาลองดูนะครับว่าการเปิดโดยช่วงที่ไม่มีการเพิ่มโอกาสโดยเฉพาะเน้นนะเปิดแบบไม่มีช่วงเพิ่มโอกาสโดยเฉพาะจะได้หรือเปล่า อ่ะมาลุ้นกัน เล่นต้องการเล่นเป็นหลักโอ้โหกบนี่เบื่อที่สุดเลยนะเวลาที่มีกบมาเนี่ยเพราะว่ากบเราหาได้นะครับ อ่ะมาไปต่อ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ตอบคำถามจากคอมเมนต์แล้วกันนะครับเพราะว่า ในคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการ ถามนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลพวกระบบเกมอะไรประมาณนี้นะครับ คืออย่างที่บอกว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยเราจะ แอบได้ข้อมูลมาก่อนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าทุกอย่างนะมันอาจจะไม่ได้ 100% เขาแค่บอกว่าเรื่องนี้ feedback อยู่เรื่องนี้กำลังทำอยู่ประมาณนี้แต่ก็ไม่รู้ว่า จะมาเมื่อไหร่มาตอนไหนนะครับ หลายๆเรื่องครับอ่ะเปิดก่อน4รอบสุดท้ายสักตัวเธอนะ ID 3นี่จบแล้วนะครับถ้าไม่ได้ผมไม่มีอะไรเปิดแล้วนะจะไม่ใช้ ruby อะไรอีกแล้วนะครับ ก็ไปลุ้นเดือนหน้านะครับคือ Ranger ปกติเนี่ยอ้าวมาโอเค ไม่เพิ่มโอกาสมาเฉยแต่แบบว่า ยังถือว่าไม่ใช่ตัวที่อยากได้มากนักอยากได้เรนมากกว่านะครับ คือโยเนี่ยดราม่าค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ สาเหตุหลักๆเพราะว่าเป็นตัวเอกของเรื่อง แต่มันก็มีนะผมก็จำได้มันก็มีบางรอบที่แบบว่าตัวเอกของเรื่องเนี่ย มันอาจจะไม่ได้โหดมากนัก ผมก็ คือเอาจริงๆอ่ะมันดราม่ามาตั้งแต่เรื่องโคลาโบแล้วล่ะนะครับมันก็เลยแบบว่าต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ คือบอกไปแล้วเอาจริงโยเนี่ยผมเจอเยอะลีกเพชรเนี่ยเพชร2เพชร1เนี่ยเจอโยค่อนข้างจะเยอะมากไม่ใช่ไม่เจอนะแล้วเจอแม็กนะครับค่อนข้างจะเยอะด้วยเพียงแต่ว่ามันอาจจะสร้างความปวดหัวน้อยไปหน่อย ยกเว้นตัวรอบข้างเขามีตัว combo มีตัวโหดเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็ช่วยนะครับส่งเสริมทีมได้เป็นอย่างดีนะครับเพียงแต่ว่าตัวมันเองเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองครับอันนี้ผมได้ร่าง8ดาวธรรมดานี่ถือว่าเฮนะเพราะว่ามันเทียบเท่ากับ กบดำ ultra 1ตัวนะครับอ่ะขอเช็คหน่อย อ่ะถือว่ามารีวิว ID 3กันสักนิดหนึ่งนะครับ36ตัวผมปั้น max แน่ๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับ ทีมของแต่ละคนครับว่า ต้องการตัวแบบนั้นไหม นำมาใช้ทำอะไรนะครับอย่างของผมเนี่ยก็เดี๋ยวจะมี combo แบบนี้ นี่อยู่5วิแต่เกียร์ ID นี้นะครับค่อนข้างจะเกียร์ฟรีค่อนข้างจะเยอะ อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ โอ้โหไม่รู้จะเอาตัวอะไรออกเลย ตัดสินใจยากมากครับเพราะว่า3ตัวนี้ผมไม่อยากเอาออกครับเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยผมมองว่ายังใช้ได้ค่อนข้างจะดีมากๆอยู่นะครับ2ตัวนี้ก็ไม่มีทางเอาออกแน่ๆนะคือเป็นทางแบบช่วยจัดการศัตรูได้เป็นอย่างดีนะครับ อาจจะเป็นเอาดูยางออกอาจต้องกลั้นใจเอาดูยางออกแล้วก็ อาจจะโอ้โห เอาจริงๆนะผมเพิ่งนึกออกนะครับว่า ID นี้มีน้ำเต้าชาแมนนะครับน้ำเต้าชาแมนก็จะเหมือนเกียร์ตอนนี้นะครับก็คือเวลารอทักษะนะครับเป็นการลด cooldown skill ของ Ranger ตัวนั้นๆโดยตรงนะครับโอ้โหคือมันมีจนแบบว่ามันลืมไปแล้วอะ ตัวกันบินแน่นอนครับเอาออกไม่ได้นะครับเพราะว่า ค่อนข้างจำเป็นนะครับ บางทีมเขาแบบในลีกที่ ID 3อยู่เนี่ย ตัวบิน max เนี่ยจากเขาเอ้ยผมมีตัวนี้โอ้โห อาจจะได้เสียกบทีเดียว40ตัวนะครับเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนทีม อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกัน เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยคือ Ranger รอบปกติมันอาจจะลุ้นยากสักนิดหนึ่งนะครับ ลุ้นยากสักนิดหนึ่งนะครับว่าเฮ้ย Ranger ตัวปกติเน้นนะไปที่ตัวปกติก่อนว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับอันนี้เราไม่รู้เลยนะครับเนี่ยเลนอันนี้เจอเลนใช่ไหม เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเก่งผมมองแบบนี้นะหลังๆเนี่ย Ranger รอบปกตินะครับ ความสามารถ hyper มันจะมีตัวที่ความสามารถ hyper น่าสนใจออกมา อันนี้ต้องดูเอานะ คือยังไงผมต้องเปิดทุกรอบอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าต้องรีวิวนะครับ เผื่ออย่างที่บอกนะครับว่าบางตัวเนี่ยมันอาจจะ เป็นตัวที่เก่งสำหรับบางทีมดูนะครับนี่ฝั่งตรงข้ามครับเนี่ย ดูแล้วเอาไปคิด ว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของความสามารถ hyper อันนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าจำเป็นก็เปิดหานะครับ คือโยกับเรนทำได้เหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าหวังพึ่งทาง skill นะครับ คือมันติดแค่ง่ายๆแหละอย่างที่ผมบอกถ้าสมมติเปลี่ยนโยนะเอาตรงๆนะไม่ต้อง buff อะไรโยเลยลองเปลี่ยนโยเป็นไม้ดูความรู้สึกจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวโยเนี่ยมันเป็นไฟแล้วในเกมเนี่ยในลีกทั่วๆไปเนี่ยน้ำค่อนข้างจะเยอะบางทีเจอแค่แซลลี่ป้อมบึ้มเจอฮันเจอแชมเปญเนี่ยโยก็ยืนไม่ได้แล้วนะครับ เล่นกับธาตุไฟด้วยกัน รีวิวกับไม่ได้ดิทำ battle ครับกับบาไฟไปแล้วลองไปดูแล้วกันนะแบบนี้นะครับมันก็ อาจจะหวังผลได้ไม่เยอะมากนักพอมันเป็นธาตุไฟนะครับ damage หวังได้ตรงชนะธาตุแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวเด่น damage ฉะนั้นเนี่ยการจะไปฆ่าสมมุติเขาเป็นไฟใช่ไหมโยเป็นไฟใช่ไหมไปเจอไม้ครับอาจจะต้องเป็นไม้ที่เปราะบางชนิดหนึ่งเขาอาจจะใช้เวลาการฆ่าไม่เยอะนักแต่ถ้าเกิดไปเจอตัวไม้ที่เป็นตัวถึกหน่อยก็อาจจะคุยกันนานหน่อย มันก็เลยหวังผลทางนั้นไม่ได้หลายคนก็เลยไม่ชอบที่ไม่ชอบหลักๆนะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเอกของเรื่องครับเป็นตัวเอกของเรื่องครับแล้วก็เป็นคู่เทพเอาจริงเนี่ยคู่เทพผ่านเดือนแล้วหายเงียบกริบเนี่ยมันก็มีหลายตัวนะไม่ใช่ไม่มีนะ มีเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าไม่อยากจะคิดภาพเลยว่าพอข้ามเดือนแล้วมันจะเป็นยังไงผมต้องบอกแบบนี้ว่า Ranger บางตัวมันไม่เคยโดน nerf เลยนะครับ ในการข้ามเดือน nerf คือต้องใช้คำว่า nerf นอกจากปกตินะต้องใช้คำนี้คือ Ranger nerf นอกเหนือจากปกติ พอผ่านเดือนมันจะโดน nerf ตามปกติก็คือเป็นเรื่องของ buff เดือนนะครับอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Ranger พอหมด buff เดือนมันก็จะโดน nerf buff เดือนหายไปนะครับแต่ nerf ที่นอกเหนือจากนั้นไม่ได้โดนทุกตัว หลายคนยังเข้าใจผิดนะ มันไม่ได้โดนทุกตัวนะครับบางตัวคือไม่โดนเลยนะครับเล่นด้วยสภาพปกติส่วนใหญ่ตัวที่โดนเนี่ย มักจะเป็นตัวที่เก่งมากไปอาจจะแบบเฮ้ยความสามารถ hyper มันก็โหดอยู่แล้วนะครับ skill ก็โหดอีกพวกนี้มีแนวโน้มว่าข้ามเดือนไปแล้วจะโดน nerf นอกเหนือจากนั้นซึ่งตรงนี้ผมเคยบอกไปแล้วว่า บางตัวโดนแล้วยังเล่นได้ดีตามปกติจะมีบางตัวเท่านั้นซึ่งน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆยกตัวอย่างคือไทกะแต่กว่ามันจะโดนแบบนั้นเนี่ยเป็นปีเลยนะครับ มันไม่ใช่ว่าผ่านแป๊บเดียวโดนนะครับเป็นปีเลยนะครับอันเนี้ยดูนะครับ ในลีก เพชรนะครับ เจอเยอะนะครับไม่ใช่ไม่เยอะนะเยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ้าทีม ID 3ผมไม่ได้โหดเนี่ยก็เจอปัญหาอยู่เหมือนกันแต่คราวนี้คือ ID 3นี่ถือว่าโชคดีนะเป็น ID ที่ค่อนข้างจะเปิดได้ตัวดีๆนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันผมคาดว่าน่าจะเอา ยอมเอาดูริยางออกนะครับสาเหตุเพราะว่าอมตะกับฮิลผมมีเจสสิก้าแสงแล้ว เดี๋ยวดูแล้วกันเผลอๆนี่ถ้าเปิดเกียร์ได้เยอะนะ ID 3นะเดี๋ยวถ้าเกิดอัพถึงเวลตำนานแล้วนะครับอัปเกรดอะไรต่างๆเต็มแล้วนะแล้วเปิดได้เกียร์ดีๆนะ มีโอกาสที่จะเก่งกว่า ID หลักก็เป็นไปได้แต่ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงผมต้องบอกข้อมูลแบบนี้ว่า มันมีเรื่องของ ID อยู่ด้วยนะครับมันเป็นความสงสัยอยู่นะที่ตรงนี้ทีมงานไม่มีคำตอบไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นข้อมูลที่แบบเชิงลึกจัดๆเลยนะครับคืออย่างบางที ID หลักของผมเนี่ย มันจะดูถึกเป็นพิเศษเมื่อสมมุติว่ามาเทียบกับ ID 3 แบบนี้ ต่อให้อัปเกรดเท่ากันแล้วนะแต่เรื่องของ ID เนี่ยมันมีอยู่เหมือนกันนะครับเหมือนเป็นถ้า ID ไหนสะสมประสบการณ์มาเยอะๆเนี่ยบอทเกมตั้งรับมันค่อนข้างจะดูโหดมากขึ้นนิดหนึ่ง อันนิดเดียวเท่านั้นนะมีผลนิดเดียวเท่านั้นนะอันนี้เป็นความรู้สึกนะครับ ลองดูแล้วกันเหมือนประมาณว่า ID ใหม่ๆบางทีตัวโหดบางทีก็อาจจะ ตั้งรับอันนี้เน้นไปที่เกมตั้งรับนะ เหมือนบอทสะสมประสบการณ์เยอะนะครับบอทก็จะดูโหดมากกว่าปกติฉะนั้นเนี่ย ID 3ของผมเนี่ยมันก็เลยยังสู้ ID หลักไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันเผื่อวันนึงเปิดได้เกียร์ดีๆเยอะมากขึ้นนะครับเพราะว่า Ranger นี่ถือว่า เอาตรงๆนะโหดกว่านะครับตรง2ตัวนี้นี่เจสสิก้าแสงครับกับตัวของบราวน์ร็อกนะครับซึ่งมันเด่น damage คู่นี้ใช้คู่กันเนี่ยบอกเลยครับฝั่งตรงข้ามครับโดนเก็บกวาดได้ค่อนข้างจะง่ายคือหลังๆเนี่ยแสงมืด max จะเยอะกันแล้วไง มันก็จะเป็นตัวช่วยครับนี่คือผมใช้เกียร์ฟรีหมดเลยนะทั้งเจสสิก้าแสงครับแล้วก็บราวน์ร็อกนะครับมันยังแสดงประสิทธิภาพได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดมันมีเกียร์7ดาวเจ๋งๆขึ้นมานี่คือบอกเลยนะครับว่า โหดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับ มีคนถามอันนี้เป็นล่าสุดเลยนะครับบอกว่า ผมอยากจะเติมเกมนี้ไปเรื่อยๆกลัวว่าเกมจะปิดตัวนะครับตรงนี้คือถ้าสมมติเกมเนี้ย Line Ranger จะปิดตัวนะครับมีแค่เรื่องเดียวคือซวย ว่าแบบอาจจะเจอปัญหาอะไรอย่างรุนแรงร้ายแรงเช่นผู้พัฒนาไม่มีใครทำและไม่มีใครทำต่อแล้วนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะว่า เกมนี้นะครับแม้ว่าจะเปลี่ยนทีมผู้พัฒนาไปหลายทีมแล้วแต่8ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะใน1ทีมเนี่ยเขาก็ทำงานกันเป็นปีนะครับอย่างทีมล่าสุดที่หลายคนบ่นว่าโอ้เจอปัญหาจากทีมนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเอาจริงๆเขาทำเกินกว่า1ปีแล้วนะ เดี๋ยวพอเขาทำไปเรื่อยๆเขาเริ่มรู้พอเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อตรงนี้เป็นแบบนี้ไปดูของเก่าที่ผ่านมาเขาทำมาเป็นยังไงสมัยใหม่ควรจะเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรครับเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มปรับตัวได้เองนะครับหลายๆอย่างก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่ารอบข้างของเขาก็คือทีมงานประเทศต่างๆที่ทำงานมามากกว่า1ปีแล้วเขาก็จะให้ประสบการณ์ให้ความรู้ให้ข้อคิดเห็นแนะแนวครับว่าเฮ้ยทิศทางเกมมันควรจะเป็นแบบนี้ฉะนั้นเนี่ย เกมปิดตัวเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆนะครับก็คือ1เนี่ยเกมเป็นลิขสิทธิ์ของ LINE โดยตรงไม่เหมือนบางเกมนะที่ LINE ซื้อลิขสิทธิ์มาแบบนี้พอซื้อลิขสิทธิ์มามันต้องมาลุ้นว่าเฮ้ยต้นทางเขาจะทำต่อไหมเขาจะขายต่อไหมจะพัฒนาต่อไหมในหลายๆเกมมีปัญหาแบบนี้คือซื้อมาแล้วต้นทางหมดสัญญาไม่อยากทำเพิ่มไม่อยากขายต่อไม่อยากพัฒนาต่อนะครับเกมมันก็เลยต้องปิดตัวลงคือเหมือนอาจจะเปลี่ยนมือนะครับเปลี่ยนมือผู้พัฒนาแต่เกมนี้คือไม่ใช่ไงมันเป็นของ LINE เองโดยตรงนะครับฉะนั้นเนี่ยปิดตัวได้ยาก ผู้พัฒนานะครับหาคนมาทำใหม่ได้นะครับเรื่อยๆนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ มีเกมหนึ่งไม่อยากเอ่ยถึงนะครับ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะเป็นการพาดพิงคือมีเกมหนึ่งที่เขาเนี่ยผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับที่เล่นเกมนี้มานานนะครับคือมีเกมหนึ่งที่เขาเนี่ยวางเอาไว้ว่าจะให้เป็น Line Ranger 2วางตัวไว้เลยครับว่าจะให้เป็นเกม Line Ranger 2 นะครับปรากฏว่าพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งแล้วเจอปัญหาเจอจุดตันที่แก้ไม่ตกนะครับทั้งที่ระบบเกมผมใช้คำว่าโคตรจะดีมากๆแต่เขาเจอปัญหาบางอย่างที่ผมไม่สามารถบอกได้ นะครับ เป็นข้อมูลเชิงลึกเลยที่เขาบอกมาว่าเนี่ยมันเจอปัญหาจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ไปต่อได้ยากใช้คำนี้ว่าทำให้ไปต่อได้ยากนะครับซึ่งโชคดีที่ว่าไม่ตรงกับเกม Line Ranger ไอ้ปัญหาตรงนี้เกม Line Ranger ไม่เจอปัญหาตรงนี้ไปได้ต่อนะครับเขาก็เลยหยุดการพัฒนาเพราะว่าเหมือนประมาณว่าพัฒนาต่อได้ยากแล้วนะครับเกมก็เลย ปิดตัวนะครับ แล้วก็เอาทีมจากเกมนั้นเนี่ย มาทำ Ranger ต่อนะครับเดี๋ยวคนบอกว่ามาทำ Ranger ต่อจะพากันเจ๊งไหมไม่เกี่ยวครับเป็นเกี่ยวที่ระบบเกมนะครับ เขาก็เลยเหมือนแบบหมายมั่นปั้นมือเลยครับว่าเกม Line Ranger นะครับนี่ ทำต่อไปยาวๆแน่นอนฉันไม่ต้องห่วงนะเกมนี้ลงหลักปักฐานเพิ่งบอกไปในคลิปเองนะครับ เอาเวรกรรมและโดน ตันลี่นักเรียนขวางเอาไว้นะครับ มีอะไรอีก ผมมีหลาย ID เล่นหลายชั่วโมงไหมไม่ได้เล่นเยอะนะครับถ้าไม่ใช่ ID สร้างใหม่ผมจะแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ แอบแพ้เพราะไอโบบิน นี่ผมเลยเนี่ยเพราะว่ามันปล่อยตัวไม่ทันนะคือมันยิงหนักก็จริงนะครับตัวเซลลี่หิมะนะครับ โอ้นี่มาแพ้เพราะแบบนี้ เอาละสิ เดี๋ยวผมคงได้เปลี่ยนนะครับคือถ้าผมปั้นเป็นเซลลี่นะครับ เป็นเซลลี่หมากรุกนะครับไอโบไม่น่าจะทำอะไรผมได้นะอันนี้คือพอเป็นตัวนี้ปุ๊บนะครับ1ปล่อยตัวออกมาไม่ทัน2ดูเกียร์เขาดิเนี่ยโอ้เขาใส่เกียร์ตำนานนะปล่อยตัวไวนะครับความเร็วในการโจมตีมีผลในการตีธรรมดาความเร็วในการโจมตีนะครับค่าเกียร์เนี่ยมันทำให้ตัวเลขตรงดาบตัวเนี้ยมันพุ่ง over มากแต่ไม่นับใน damage skill นะน้องๆหลายคนยังเข้าใจผิดนะครับตัวเลขเยอะก็จริงแต่ว่าถ้ามีค่าความเร็วในการโจมตีเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยไม่นับใน damage skill แต่จะนับในการโจมตีธรรมดาเท่านั้นครับซึ่งมันมีผลกับตัวบิน นี่แล้วเขาก็มีเกียร์นี้นะ หลบ skill หลบหลีกต้าน skill อ่ะครบเลยเดี๋ยวพลังชีวิตไม่ต้องอะไรมากยิงไม่แตกเห็นไหม อย่างที่บอกครับว่า Ranger นะครับบางทีพลังชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นที่สุดก็ได้นะครับถ้า Ranger นะครับมีหลบ skill ต้าน skill ที่สูงพอนะแล้วยิงไม่ค่อยโดนเนี่ยมันก็ตายยากได้นะครับอย่างนี้ก็เหมือนกันนะตัวบินก็จะเป็นเน้นหลบหลีกมากนะครับ แบบนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ มีอะไรอีกเอานี้เปิดกาชาถือว่าประสบความสำเร็จนะเปิดไอดีเดียวใครจะลองเปิดก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าตั๋วเบื้องต้นก็จะได้มา25 ใบนะครับ ควรเอาตัว7ดาวออกจากตู้ครับอันนี้คือตั้งแต่ซีซั่น1เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนบ่นตลอดซีซั่น1เนี่ยสมัยนั้นจะมีแต่ Ranger 5ดาวใช่ไหมแล้วเราก็จะเปิดได้ตัว3ดาวกันค่อนข้างเยอะคนก็บ่นว่าทำไมไม่เอา3ดาวออกนะครับคือผมจะบอกแบบนี้ว่าในข้อมูลตู้กาชาครับมันมี Ranger บางตัวที่ไม่มีอยู่ในตู้ถูกกำจัดออกไปเยอะแล้วด้วยปริมาณ Ranger ที่มันเยอะมากไปแต่คราวนี้บางตัวมันยังต้องมีอยู่นะครับมันก็เลยเอาออกไปทั้งหมดไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ผมใช้คำว่าต้องทำใจนะครับเพราะว่าเป็นระบบกาชานะไม่มีทางเป็นไปได้ที่ตัวเกมจะเอา7ดาวออกเพราะว่ามันยังมี ตัว7ดาวที่บางคนยังมีไม่ครบตัวที่แบบมันไม่ได้หาฟรีนะครับมันก็เลยยังต้องอยู่ในตู้นะนี่คือถือว่ายังดีนะที่ไม่มี6ดาวนะมี6ดาวคงร้องไห้กันนะครับฉะนั้นเนี่ยยากครับเป็นใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้ครับ เกียร์ดาบน้ำจะกลับมาไหมเมื่อวานเพิ่งทำคลิปนะบอกว่ามันมีโอกาสที่ค่าเกียร์แบบนี้นะครับ จะกลับมาอีกนะครับส่วนใหญ่จะถามเรื่องของการปั้น Ranger นะครับการปั้น Ranger เนี่ยคลิปผมทำสอน ค่อนข้างจะเยอะนะครับว่ามันต้องดูทีมตัวเองก่อนนะครับว่าทีมตัวเองเนี่ยมี Ranger ประเภทไหน ธาตุสายประเภท skill ความสามารถมันละเอียดมากดูว่าเรามีประเภทไหนอยู่นะครับถ้าจะดูหลักๆเลยนะ skill กับความสามารถเอา2อย่างนี้ก่อนเป็นหลัก skill ความสามารถธาตุ3อย่างเนี้ย skill ความสามารถธาตุเมื่อเรามี Ranger ทางไหนครบแล้วเราต้องการจะปั้นอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเสริมทีมเนี่ยก็เอาทางที่มันแตกต่างไปสิ ถ้าสมมติเป็น damage อย่างเงี้ยก็ในทีมควรจะต้องมี damage สัก2ธาตุเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อที่จะให้มันสมดุลเราจะได้มี Ranger ที่เอาไว้จัดการศัตรูแต่ถ้าเกิดมีพวกนี้ผมใช้คำว่าเป็นธาตุกลางดูนะเกียร์ฟรีหมดเลยนะมีกระดิ่งนะครับที่ไม่ฟรีนะ แบบนี้ผมถือว่ามันเป็นธาตุกลางครับซึ่งก็ไม่ต้องห่วงเลยผมก็ไม่จำเป็นต้องหา damage ธาตุอย่าง ID เนี้ยผมไม่มี damage ธาตุไม้เลยนะครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เพราะ2ตัวนี้ถือว่าเป็น damage ธาตุกลางเพราะว่าเจอธาตุปกตินี่คือก็เป็น damage ธาตุกลางไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวถึก ก็อยากให้มีธาตุไม้เป็นหลักทั้งหนึ่งตัวนะครับตัว buff ทีมขาดไม้นะครับ Ranger ที่สำคัญต่อทีมก็คืออมตะบวก heal นะครับเนี่ยดุริยางมันก็เลยเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับ skill 1อมตะ skill 2 heal นะครับ อย่างเงี้ยนะครับมีเจสสิก้านี่ก็จะสบายเลยนะครับเพราะว่า อมตะบวก heal เนี่ยมันดันอยู่ใน skill เดียวกันไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยเก่งก็รอนะตัวเกมเอากลับมาขายก็รอเปิดให้ได้นะครับ Ranger ในทีมนะเอาแบบพื้นฐานเลยนะครับ1นะครับ Ranger ตัวชนใกล้สำคัญนะสำคัญครับยกเว้นว่าทีมอยู่ในระดับสูงและมีตัว summon มีตัวลำนำเย้ายวนนะครับก็มันใช้ทดแทนได้ตัวชนใกล้มีความจำเป็นเพราะว่าถ้าตัวชนใกล้เราถึกมากๆเนี่ยมันทำให้ Ranger ในกลุ่มข้างล่างของเราเนี่ยตายยากเพราะว่าโดนยิงไปไม่ถึงการจะโดนยิงถึงเนี่ยต้องมี Ranger ตัวยิงลึกนะตัวยิงข้ามหลังอย่าง trick ที่ผมเนี่ยทำให้ดูเนี่ยโอ้โหมีคนขอบคุณเยอะมากเลยนะครับว่าหนอนแสงเพราะอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยเจอหนอนแสงเขาไม่มี Ranger ตัวยิงลึกบางทียิงลึกก็ยิงไม่โดนด้วยยิงไม่ถึงบ้างครับข้ามหลังไม่มีเวลาเจอหนอนแสงเนี่ยเขาทำใจเลยต้องให้หนอนแสงเนี่ยปล่อยตัวมาตลอดเวลานะครับแล้วสู้ไม่ได้พอปรับเกียร์ปุ๊บฆ่าได้บ้างมีผลอะไรประมาณนี้นะครับตัวชนใกล้ตัว damage นะครับ damage ไม้ ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับให้มาก่อนเลยนะครับตัวชนใกล้นะครับตัว damage นะครับตัว buff buff นี่หลักๆก็อย่างที่บอกว่าอมตะนะครับกับฮิวเลือดนะครับเพราะว่าในลีกที่ไม่สูงเท่าไหร่เนี่ยบางทีตัว damage ทะลุไม่เยอะเนี่ยอมตะมันก็มีผลนะครับจริงๆลีกสูงเนี่ยก็จะ มีผลบ้างอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าบางทีอมตะมันก็ป้องกันการตีธรรมดาได้หรือว่า Ranger ตัวที่ skill ไม่ได้ทะลุไงอย่างน้อยอมตะก็ต้องมีเอาไว้สักหนึ่งตัวนะซึ่งผมว่าเน้นไปที่ตัวนี้นะครับถ้าเป็นฮีเมะมันเปราะบางอาจจะอยู่ไม่นานเท่าไหร่ นะครับ ตัวชนใกล้ตัว damage ตัว buff นะครับ buff ก็อมตะบวก heal เลือดนะครับแล้วก็ตัวป่วน ตัวป่วนที่ผมมองว่า ใช้ได้ดีนะครับถ้าเป็น Ranger ตัวปกตินะก็เป็นบราวตัวตลกเปลี่ยนร่างครับบางช่วงติดดีก็ติดดียิกอยู่เหมือนกันนะเปลี่ยนร่างจะติดก็ค่อนข้างดี stun มันอาจจะหายากสักนิดหนึ่งแค่นั้นเองครับก็หลักๆตัวป่วนนะต้องการให้เป็น stun กับเปลี่ยนร่างนะครับถ้ามีลำนำก็ถือว่าโหดไปเลยนะครับลำนำก็หายากเหมือนกันประมาณนี้นะครับก็ค่อยๆหา Ranger มาเสริมทีมนะครับเมื่อเราขึ้นไปอยู่ในลีกที่สูงขึ้นเอาแบบสักเพชรหนึ่งขึ้นไปเนี่ยค่อยเป็นทาง combo เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทีมที่ยืนครับทีมที่ยืนลีกอยู่บนเพชรหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะ max หมดแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นทาง combo และอย่างเงี้ยผมก็จะเป็น combo ชัดเจนครับเนี่ยเพิ่มแร่ 1,000 เพิ่มแร่ 1,000 เพิ่มแร่ 1,000 ครับที่เหลือเนี่ยผมก็แทรกเพิ่มเข้าไปใช้ร่วมกันได้นะผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าหยุด5วินาทีนะครับกับเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยถ้าไม่มีติด bug นะมันก็จะใช้งานร่วมกันได้นะครับบางตัวผมจะบอกให้ผมเคยเห็นแต่ว่าเจอได้น้อยมากนะครับก็คือหยุด5วินาทียังไม่หมดเลยโดนแทรกไปด้วยเพิ่มแร่ 1,000 ซ้อนเข้าไปอีก แต่เนี้ยผมจะเห็นน้อยนะครับไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาการปั้น Ranger ตัว max เนี่ยก็แค่ดูว่าเราปั้นมันขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อทาง skill หรือ combo ความสามารถหรือว่าเป็น damage ที่ขาดนะครับตัวชนที่ขาดอะไรก็ buff เข้ามาปั้นขึ้นมานะครับปั้นคือปั้น max ทันทีนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เชี่ยวชาญในการหากบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เชี่ยวชาญแล้วก็ บวก10กว่าประมาณนี้บวกไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ใกล้ max เต็มที่นะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีครับเดี๋ยวรอดูทีมนี้นะครับ ว่าโย max ผมจะเอามาแทนตัวไหนเดี๋ยว ID 3หน้าทีมก็จะเปลี่ยนได้อีกนะครับเพราะว่าไอตัวนี้เห็นแล้วนะว่าแบบเวล140เนี่ยมันติดปัญหาแค่ตรงนี้คือปล่อยตัวออกมาไม่ทันตัวกันบินแค่นั้นเองนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ